โอเคมาแล้วใครแม่งหลุดวะ <laughs> รออย่างนานเลย
ใช่เหรอ
เออใครหลุดไม่รู้รออย่างนานเลย
ไม่นะ เกิดครบอ่ะ
โอ้ ด่านนี้เลยด้วยว่าที่กู เจอ The Nurse ไม่ใช่เล่น The Nurse มองใครแทบไม่เห็นเลย เฮ้ยมันไม่บิงวะ ผิดครับผิดทัศนวิสัยเนี่ย ปกติต้องบิงแล้ว เอาของดีมาแน่เลยวะ เดิน สี่จุดสอง ตีแล้วกรีดเหรอ
ไม่ไม่ไม่เปิดตู้กรีดเปิดตู้กรีด แตกหนึ่ง ไปเร็วแตกหนึ่งแล้ว อะไรนะ
โอเค
เออ เออไม่รู้เรื่อง
เอ้ยโดนไอ้จิว
เออ อันนี้รู้เรื่องแล้ว เหมือนมันไม่มันไม่ดูดหรือไม่มันตัดวะ
น่าจะกูว่านะไม่น่าจะไม่ถูก
เออไออย่างเนี้ยโอเค อาจจะมี ตะขอแล้วมั้ง
ต้องมีบาร์บีคิวเชื่อกูไหม
อืมแต่ไม่ได้มีไล่ล่า
วิ่งสองที รีชาร์จเร็ว
อืม ทิ้งไปไหนวะเจอเพื่อนแน่เลย เอาละเพื่อนเออโทษทีเพื่อน
ปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่
มันคิดทำไม
อุ้ยมีตีแล้วกรีด
ไม่ไม่ไอ้มันเปิดตู้กรีด
อยู่กับกู
อืมเดี๋ยวกูไปปั่นต่อให้
มันกระทืบเครื่องบนเนินกูละจะเสร็จแล้วรีบไปปั่นซ้ำ
ได้ได้ได้เรื่องเรื่อง
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะบิงติดชั้นสอง อยู่กับกูอยู่กับกูตอนนี้ยังพอจุกได้อยู่มั้ง
ต้องบนเนินเหรอ
เออ ตอนนี้กูพอจุกได้อยู่
อ๋อเห็นแล้ว
ลูกรักกูเอง
เห็นแล้ว
พอจะรู้วิธีแก้ทางนิด
อยู่ไหน
ๆยังอยู่กับกูอยู่ กูจู้แบบไม่ใช้ไม้เลยตอนนี้ <laughs> เดินเอาเพียวๆเลย
อืมเราต้องอย่างนั้นแหละ
น่าจะมีบิงไก่มั้งเนี่ยหรือ recharge เร็ววะ
ถ้าจะ recharge เร็วเหรอ
อยู่กูอยู่อยู่กูอยู่
อืมอืมอืม ปันโยปันโย
ยังไหวยังไหว
ดูเรื่องดูเรื่อง กูตัดให้แล้ว
มันทิ้ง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 
ตัดให้แล้วกูตัดให้แล้ว
เออเออเออ มึงเทรดเหรอ
ใช่ใช่กู trade ให้กู trade ให้
กูก็ว่ามันหายไปไหน
เห็นไหมกูกูเป็นคนมีขาแมงมุมไง
อ่า
จะเริ่มเลย
สวย
หลง
<laughs> หลงเยอะเหรอวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลอกกลับให้
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยลากกลับมาเหรอไม่เอา
ไม่ไม่กูลอกกลับกูลอกกลับ
อ๋อ
เฮ้ยมันไปเครื่องเหลืองเครื่องเหลือง
<laughs> เครื่องเหลืองไม่ใช่เครื่องกูไม่เป็นไร
เออ
ถ้ามันไม่เห็นออร่าวะ
มันเป็น perk ของเพื่อนเป็น perk ที่แบบ perk ของเอดา
อ๋อ
เออมันแบบเหมือนใส่ของไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องก็จะเหลือง แล้วก็จะแลกกับการเห็นออร่า เฮ้ย
แบบนี้นี่เอง
กระ กระทืบเครื่องเห็นคน กระทืบเครื่องเห็นคน
อืมอืมอืม
โคตรแย่
เครื่องกูจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ต้องการคนฮิวให้ เผื่อได้วิ่งไปจุกอีก
ไอ้เหี้ยเพื่อนฆ่ากู
<laughs>
จริงเพื่อนฆ่ากู
เฮ้ย
เพื่อนมันยืนบังทางเว้ย
มันงงอยู่เปล่า
ไม่มันยืนบังทาง บังไม่ได้
เป็นการจู้แขนงไหนวะยืนบางทาง
ไอ้เหี้ยมันยืนบังทางกูอ่ะกูเดินไม่ได้อ่ะมันยืนปิดประตูเลยอ่ะ
วิ่งหาเดินมาผิดทางเดินมาทางฆาตกร
ช่วยได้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 มาเลยมาช่วยเลยมาช่วยเลย
เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยมันโดนปิดทางกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงช่วยกูดิกูจะฆ่ามัน
<laughs>
ช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูจะฆ่ามันไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
กูจะฆ่าแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยเบสเอ้ยมามาเลยดิวกูจะฆ่ามันไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
จะฆ่ามันเออเออสวยสวยสวยทำดีทำดีมากเลิศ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 ฆ่า
<laughs> อุ้ย เฮ้ยออกมาก่อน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 
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน บอกให้ฆ่ามันไม่ใช่มาหากูดิมึงฆ่ามันดิ
มึงมึงให้กูฮิวมึงให้กูฮิวมึงให้กูฮิวเบอร์ฮิวกูจะหมดแล้วเร็ว
มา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 
เร็ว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 
เฮ้ยกูอ๋อเฮ้ย
ใช้ให้มันคุ้มหน่อย หมดพอดี ฮิวให้ด้วยเดี๋ยวกูไปวิ่งเสนอหน้าให้มันเห็นก่อน
เดี๋ยว ไม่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 เดี๋ยวกูกูฮิวมึงเสร็จกูจะไปช่วยมันเลยกูจะฆ่ามัน
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ยืนบังอ่ะเหี้ยมันรับไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่จุกไม่จุกก็หลบไอ้สัตว์
เอฟ ซี มั้งเอฟ ซีมั้ง
ไอ้เหี้ยมันยืนบังทางกูอ่ะต้นไม้มันมีสองฝั่งมันยืนตรงกลางอย่างเงี้ยมึงให้กูทำไง
<laughs>
เฮ้ย ไม่ดีไม่ดี no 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 อย่างนี้ไม่ดี oh no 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 อย่างนี้นิสัยไม่ดี oh no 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 ไอ้เหี้ยเออไปไอ้เหี้ยฆ่ามันกูจะฆ่ามัน ไปปั่นไฟเลยกูจะฆ่ามัน
โอเคโอเคเพื่อนเราไม่ไม่ปั่นไฟเลยนะ
กูจะฆ่ามัน
กูนั่งปั่นคนเดียวสองเครื่องเน้นๆแล้วมั้งหาเครื่องอื่นก่อน
กูจะฆ่ามัน
โอเคฆาตกรกี่คนวะเนี่ยเกมนี้
กูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามัน กูจะฆ่ามันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ
มาให้คนหลงแมปหาเครื่องปั่นไฟอย่างงี้ก็แย่เลยอ๋อ
กูปั่นบ้านเล็กอยู่นะปั่นบ้านเล็กให้อยู่
บ้านเล็กเหรอวะอยู่ไหนวะ
อืมอืม
กูยังหลงอยู่บ้านใหญ่อยู่เลยเนี่ย
กระต๊อบ เป็นกระต๊อบริมทาง
โอเคเดี๋ยวจะเดินหาดู
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาหานะ
ทำไมอ่ะ
ฆาตกรมาหา
อ๋อเห็นละ อ้าวนี่ไม่ใช่บ้านเล็กเหรอวะอ้าวที่บ้านใหญ่นี่หว่า
เจอเพื่อนเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนมันเจอ
บ้านใหญ่มีกี่หลังวะเนี่ย ใครเจ็บแถวนี้วะ
บ้านใหญ่มีบ้าน บ้านใหญ่มีหลังเดียว
อ๋อฆาตกรพามาด้วย มันไม่ไล่กูอ่ะ
ไม่เป็นไรก็มาบ้านเล็กเลย
ก็กูหาบ้านเล็กไม่เจอตอนนี้ <laughs> เออนี่ใช่ปะวะน่าจะใช่
บ้านเล็กคือบ้านที่มีหลังคา
อ่าอ่าเห็นละเห็นละมันมีหลายบ้านเหลือเกินเจอละเจอละ มันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อน
มันจะมีจะมี มันจะมีบ้านใหญ่บ้านสองชั้นแล้วก็บ้านเล็กแบบนี้นะ
เออเออ แบบนี้กูหลงไงไม่เคยเห็น
มันไม่ใช่
ในมือถือไม่เข้า
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่คือบ้านที่ใหญ่ที่สุดบ้านสองชั้นก็คือบ้านที่มันมีสองชั้น
เออเออ แปลว่าไอ้บ้านใหญ่เมื่อกี้ที่คือ ที่บ้านที่กูหลงนะเมื่อกี้
มันคือบ้านใหญ่
เออ
ใช่มันคือบ้านใหญ่
ลิ้นพันกันหมด
กูจะฆ่ามัน
<laughs> ใครวะจำชื่อได้ไหม
เอด้าไง
อุ้ยตีละกีด
วิ่ง
มันเห็นเราหมดละ มันไปไล่คนที่ออกไปก่อน มันคือจิตวิทยาไอ้
ใครคือจิตวิทยากู
อ้าวชิบหายละโอ้โหมึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงเนี่ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย
กูเนียนกูเนียนมากกูเนียนสุดๆเลยแถวเนี้ย แอบมาดิ ลากไปดิ
โยนขี้ให้กูนี่หว่าเมื่อกี้ไม่เป็นไปตามแผนเลยต้องไล่คนที่วิ่งออกไปเว้ย อุ้ยปั่นเสร็จแล้วโอ้โหจะมีเครื่องอื่นอีกเหรอวะเนี่ย โนวันปะวะทรง
เสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วนี่
ทรงนี้โนวันแน่ๆมันปั่นเครื่องอื่นไง ให้มันวนอยู่แถวบ้านเล็กวะ
มันเจอมึงปะ ใช่เจอเจอมึงมาเลยก็เจอปะ
อุ้ยวิ่งออกประตูไปละ ประตูตรงบ้านเล็กมันอยู่ตรงนี้
โอเคแล้วกูไปที่อื่นแล้ว กูไปประตูอื่นแล้วนะโชคดี
<laughs> กูกดผิดเผลอเผลอกวักมือ
<laughs> นี่กูเดินแล้วไม่รู้ว่า
โนวันปะวะให้เทสไหม
ไม่ต้องไม่ต้องประตูมันที่มาประตูดิมาประตูดิ
เอาไปหนึ่งพันในหนุ่ม
ประตูอยู่เครื่องมึงอ่ะเครื่องแรกที่มึงปั่นแล้วมึงไม่เสร็จอ่ะ ตรงมาตรงมา
กูต้องจู๊กับมันอยู่โอ้ยไม่มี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 
มึงเดินตรงเชื่อกู
เห็นละเห็นละ
มึงเดินตรงๆเลยเชื่อกู
ไม่อย่าเดินตรงเดินตรงไม่ได้มันจะบิงตรง
เชื่อกูเชื่อกูตรงไปดิตรงไปดิ
มันจะบิงมันจะบิงสิงหลัง
เชื่อเชื่อกูดิเออไง
เห็นปะ มันจะบิงสิงหลัง
บอกให้เชื่อไงบอกให้เชื่อ
เป็นไงล่ะมึงบิงสิงหลังสวยสวยออกหมด
เออสิ่งหลังสิ่งสิ่งหลังก็สิ่งกูไงไม่ได้สิ่งมึง
กูชอบมากเลยตอนเล่น Nurse คนวิ่งตรงๆเนี่ย <laughs> มึงตายแน่วิ่งตรง
แหมเอากู
<laughs> มันพิมพ์มา <laughs> Yellow shirt I'm sorry
ไอ้สัตว์ไม่ต้องเห็นมันยืนแบบโคตรเหี้ย
ทำไมต้องแอบ yellow yellow shirt ด้วยวะ <laughs> กูชอบอ่ะ yellow shirt I'm sorry
กูหลุดกูหลุด
<laughs>